สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับผม
ค่ะ
นะฮะก็ มีข่าวดีมาบอกทุกคนนะครับผมนะฮะเบียร์ก็ได้ บ้านเลขที่นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลายๆคนอาจจะถามว่าได้เลขที่ยังน้อนะครับผมก็ บ้านเลขที่ของเบียร์ก็ได้บ้านเลขที่สามเก้านะครับผม สามเก้า นะครับเบียร์ก็เลยไป search เบิ่งในอินเทอร์เน็ตว่าเลขดีบอนะครับก็ โอเคนะครับเลขสามเก้านะฮะแล้วก็เบียร์เกิดวันเสาร์ด้วยนะครับก็ ถือว่าได้เลขดีทุกคนนะครับ ก็ วันนี้ก็พาคุณติ๋วมามาดูบ้านนะคน แต่เจออุปสรรคไหมพี่น้องไฟต่อบ่ได้เพราะว่า มันมีหางต่อ
รอการไฟฟ้า
ต่อหางเสือไหม อยู่หลักเสาเลย
มัน ความหวังมาก
เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง นี่ฮะปัญหา เพราะว่าเราจะเอาสายไฟนะต่อ มาใส่นี่เพิ่นก็บ่กล้าขึ้นแล้วพี่น้องมีหางต่อไหมเพิ่นก็ย้าน ท่านใดที่มีความรู้ก็บอกเบียร์หน่อยนะครับเพราะว่าเบียร์ น่าจะไฟฟ้ามาก่อนแหละ อยู่นี่หางต่อหางเสืออยู่นี่ครับ ครับมืดนิดนึงครับครึ้มนี่ อ่ะอันนี้ก็เสาไฟที่เราซื้อเอง ตัวนี้ ตัวนี้ซื้อเองก็จะเดินนี้ข้ามมานี่ปึ๊บแล้วก็เดินไปนู่น น่าเสียดายอย่างมั้งเนี่ยไม่ต้องใส่เสากลางหรอก ดิ่งจากในเขาบ้านเลย ได้อยู่ดอกบ่ขาดดอก บ่ใส่ดอกเสา อีกเสาหนึ่งบ่ใส่ดอก ก็ติวเนาะ บ่ใส่ดอก
เออก็กระเบิ่งช่วงของเสาไฟฟ้ากับเสาไฟฟ้า
มันไกลอยู่นั่นนะ
เออ มันได้อยู่ไม่ต้องใส่แบบ
บ่ใส่ดอก
เป็นความรู้
มันเป็นต้นไม้ปลูกบ่ล่ะ
ไม่เอา
ไม่ค่อยเอาก็ได้ดอกหญ้า ต้นไม้ที่เราปลูก ปลูกกระเบื้องหน้าบ้าน อืม
ก็เอามาใส่ใจ
โอ้ไปใส่เลย
ยังไง โอเค
โอ้ใส่ไฟเหรอตัวนี้
เออ
เพิ่งเห็นนะนี่ ใส่หลอดไฟหน้าบ้านแล้ว เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น เพิ่งเห็น นี่ ตัวเสื่อมแล้ว เฮ็ดขอบ
อืมขอบมันเนี่ย
ให้งามขึ้น
ฮะ
โปรเจคชั่นตัดหัวบ่
นี่ก็สิแล้วแล้วนี่นิดเดียว ไฟ
มาทำตู้เย็นจะเลย
กาวตัวนี้
เออ
นิ้วต้น
จะวิ่งขึ้นนี้ตัวนี้
หืม เรือมันไก่เมื่อนั้นมันฝนตกน้ำแล้วเลยฟ้าปู เออเฮ็ดแต่งให้เอียงทางพุ่นป่ะ
เอาไม้มาค้ำนั่นน่ะ
ง่ายก่อนนี่เกิดอะไรได้ตัวนี้ค่อยนะ
อะโวคาโดมันก็แตกเนื้อแล้วด้วย
เออ มันสิใหญ่บ่แค่นั้นแหละ อะโวคาโด
อย่าดูถูกมันเด้อ
หมากลำไยก็นั่นแหละ โอ้
มันซุดอะไรในปีนี้
เป็นน้อยอะกล้วยเฮานี่
มันบ่มันบ่มีสารอาหาร
เสียเบิดเลย เป็นหมากเด้อเจ้าหมากอันนี้จะไปนะ
ซุดแล้วเพื่อน
มา โอ้ติดไฟอะตัวนี้เพิ่งเห็น ร้อย บ้านเลขที่เราก็สามเก้านะทุกคนนะเบียร์กับซื้อลอตเตอรี่เรียบร้อย ให้ถือท้อไปน้องซื้อของเบิดหลายแล้ว ตอนนี้เงินสำรองก็ลอยหลอลงเรื่อยๆ <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ